ถ้าใครก็ตามที่อยู่เลเวล1เนี่ย คุณจะต้องเดินเข้าสู่เลเวล2ให้ได้นะ เลเวล2ก็คือการประหยัด การประหยัดคืออะไรอ๋อง่ายมากเลย ทุกคนต้องสามารถทำเป็นแน่นอนนะคะ ก็คือแต่ว่าประหยัดให้ได้ผลจะต้องประหยัดจนกระทั่งสิ้นเดือนมีเงินเหลือนะ ก็คือทำงานกินเงินเดือน ได้เงินเดือนมาก็ประหยัดค่ะ fixed cost ลดได้ไหมมีตรงไหนลดได้หรือเปล่า พอลด fixed cost ได้เนี่ยมันก็จะเหลือเงินได้มากขึ้นกว่าเลเวล1ใช่ไหมคะเสร็จแล้วทีนี้พูดถึงการฟุ่มเฟือยไอ้ก้อนเนี้ยคุณจะต้องลดลงมาค่ะ ประหยัดมาลงมาค่ะ จนกว่าคุณจะสามารถมีเงินเหลือได้ แต่จะมีเงินเหลือเท่าไหร่แล้วคุณ happy อันนี้แล้วแต่คุณเลย แต่เลเวลนี้ต่อให้คุณประหยัดมากแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังไม่ทำให้คุณรวยได้ค่ะ เพราะว่าการที่คุณเข้าสู่เลเวล2แล้วคุณประหยัดเนี่ย มันจะทำให้เกิดผลสุดท้ายก็คือแค่เงินเหลือ แค่คำเรียกอะคำว่าเงินเหลือมันก็ไม่เพียงพอแล้วสำหรับในสถานการณ์ฉุกเฉินในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะเจ็บจะเกิดอุบัติเหตุ จะเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆ ขึ้นมา แค่เงินเหลือมันอาจจะเอาไม่อยู่ มันอาจจะทำให้คุณแบบไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตรอดไปนะจุดนั้นๆได้ คุณอาจจะยังต้องแบกหน้าไปขอกู้เงินจากคนอื่นอยู่ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆเนี่ย ถ้าคุณอยู่แค่เลเวล2ก็อาจจะทำให้ทั้งวงจรพังได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่เลเวล2ได้แล้วนะคะ คุณจะต้องพยายามเดินเข้าสู่เลเวล3ให้ได้ค่ะ เลเวล3ของสถานะการเงินก็คือการมีเงินสำรองฉุกเฉิน เลเวลนี้จะค่อนข้างคล้ายกับเลเวล2ก็ใช้ความพยายามขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันมีเป้าหมายมากขึ้น คือคุณทำงานใช่ไหม พอได้เงินเดือนมา แทนที่คุณจะแค่ประหยัดอ่ะ คุณก็เอาเงินก้อนนี้ตั้งใจเลยว่าจะเก็บเป็นเป้าหมายเอาไว้สำหรับเป็นเงินสำรองฉุก